สวัสดีค่ะ พบกับสาวชลคนรักสมุนไพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางสาวชล มีสมุนไพรที่เป็นผลไม้นะคะ เป็นไม้ขนาดกลางยืนต้น ชื่อว่าต้นสาเกนะสาเก ใบเป็นใบเดี่ยวออกสลับกันนะคะ ลักษณะ คล้ายๆรูปไข่นะคะ มีสีเขียวเข้ม ใบใหญ่และหนารอยหยัก หรือร่องลึกเกือบถึงกลางใบนะคะ คล้ายๆกับมะละกอนะคะ ลักษณะลูกก็จะมีลักษณะลูกที่เป็นลูกกลมๆ จะลูกเป็นลูกขนาดกลางนะคะ เล็กกว่าลูกขนุนนิดหน่อย เนื้อในของสาเกผ่ามาจะเป็นสีขาวๆนะคะ สาเกเนี่ยถ้าเอาไปเชื่อมก็อร่อยมากๆเลยนะ แต่สำหรับผู้ที่เป็น ผู้ชายนะคะ ก็จะระเรื่องระวังเรื่องการกินสาเกมากๆเลยนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวหรือ ชอบไปเที่ยวผู้หญิงมาเป็นโรคหนองในอะไรนี้เขาจะสั่งห้ามเลยนะคะว่าห้ามกินสาเก แต่สาเกก็มีประโยชน์หลายๆด้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกสรรพคุณดีๆของเจ้าสาเกข้าวเหนียวต้นนี้ให้ฟังนะคะ สรรพคุณของสาเกนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ และก็ความดันโลหิตโดยการใช้ผลนะคะ ช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ค่ะ สาเกมีประโยชน์ ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ โดยการใช้เปลือกต้น ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศใน ของท่านชายได้ดีนะคะ โดยการใช้เปลือก ต้นนำมาย่างไฟจนแห้งแล้วนำมาต้มกินนะคะ กินแต่น้ำค่ะ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน กระดูกผุในหญิงสูงวัยหมดอายุหมดประจำเดือนค่ะ รากสาเกมีรสเบื่อเมาใช้เป็นยารักษากามโรคนะคะ ด้วยการใช้ราก มาฝนผสมกับน้ำ ดื่มวันละหนึ่งครั้ง หนึ่งแก้วแต่ละวันนะคะ อาการจะค่อยๆทุเลาและหายเป็นปกติค่ะ ยางของสาเกนะคะ ส่วนของสาเกสามารถนำมาใช้รักษาโรคกากโรคเกลื้อนได้อย่างดีนะคะ โดยใช้ยาง